สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin ในคลิปนี้ก็อยู่กันในด่าน challenge ของ อีเวนต์ Get Set Go k i w a t o s Halo Festival นะครับ ก็มีทั้งหมด ห้า ด่านด้วยกัน และก็อย่างที่เห็นผมเล่นครบแล้วนะสามดาว แล้วก็ภารกิจท้าทายครบทุกอย่าง ในคลิปนี้เราจะมาพูดแล้วก็บอกวิธีผ่านนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าคนที่ตัวละครไม่พร้อมไม่ต้องฝืนนะ อ่า เหมือนคลิปก่อนๆ ด่าน challenge คือเอามาเพื่อ challenge ผู้เล่นจริงๆนะครับ ในรอบนี้ถ้าใครตัวไม่พร้อมอย่าฝืนเปลือง Action Point นะครับ ไปไปรับชมกัน เริ่มมาที่ด่านหนึ่งเลยนะครับ ก็เลเวลแนะนำอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ศัตรูจะเป็นสีแดงทั้งหมดนะ อ่า มีเมกุด้วย แต่ต้องบอกว่าด่านนี้ทำเอาผมตกใจมากๆนะครับ เพราะว่าเริ่มมาก็เจอเมกุแต่ไม่สามารถทำอะไรได้นะ เหมือนเขาเอามาให้เราตกใจเล่นนะครับ ประมาณนั้น หลักๆแล้วคือเคลียร์ตัวลูกน้องทั้งหมดที่ออกมาตาม อขอบสนามนะครับ มันคือการวิ่งข้ามรั้วนั่นเองนะ ถ้ารูปแบบที่เขาออกแบบไว้นะครับ ประมาณนี้ ภารกิจท้าทายก็อยู่ที่ เก้าสิบ วินาที
早く終わらせて休むとしようか。覚悟してね。はあ、よいしょっと。いくよー。
支援射撃
びっくりさせてあげるからね。
開始。もっと
キラキー。
支援を追加。覚悟して。
ありがとう。楽しかった。いくよー。
痛いの痛いの。
ありがとう。
ターゲットを識別。
覚悟してね。びっくりさせてあげるからね。くらえパーン。
リチャージ。覚悟して。
面白い。やっ。
支援射撃開始。どれくらい耐えられるかな。
びっくりさせてあげるからね。覚悟してね。
痛いの痛いの。支援を確認した。
ありがとう。こっちには何があるのかな。
どう？支援を確認した。
ありがとう。
ターゲットを識別。
こんなのはどうかな。びっくりさせてあげるからね。
みんなのおかげだよ。
ต่อไปด่านที่สองนะครับ ก็เลเวลแนะนำอยู่ที่ หกสิบ ข้อมูลศัตรูก็จะเป็นทั้งสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองนะครับ เพราะรอบนี้เป็นด่านเดินนะ มีสองสีด้วยกัน ภารกิจท้าทายก็คือให้จบภายใน สาม turn กับภายใน สามร้อยยี่สิบ วินาทีนะครับ สำหรับด่านสองก็ไม่มีอะไรยากมากนะครับ แค่เดินมาสลับกับตรงช่องแตกตรงนี้นะ ที่เหลือก็เดินตามปกติเลยนะครับ ใน turn สองเนี่ยเราก็จะสลับกันแค่ตรงนี้ ที่เหลือก็เดินตามปกตินะครับ สุดท้ายแล้วตัวทีมสีเหลืองที่มาจากด้านบนก็จะวาร์ปมาที่ช่องสตาร์ทด้านล่างนะ สำหรับคนที่เล่นรอบแรกแล้วไม่ผ่าน สามร้อยยี่สิบ วินาที ให้ข้ามด้านขวาไปนะครับ โดยที่ทีมเหลืองแล้วก็ปล่อยให้มันยืนอยู่อย่างเงี้ย ก็จบ turn ไปเลยนะครับ เราจะได้ไม่จำเป็นต้องไปสู้ด้านขวาเพิ่มนะ ต่อไปด่านที่สามนะครับ ตอนนี้เลเวลแนะนำอยู่ที่ แปดสิบสาม แล้วนะ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ แล้วก็รอบนี้ศัตรูก็จะเป็นสีเหลืองทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีเจอรถฟาดระเบิดด้วยนะครับ ถือว่าอันตรายมากๆ ส่วนรอบนี้จะแปลกนิดนึงตรงที่ว่าศัตรูจะวิ่งเข้ามาในระยะหนึ่ง แต่มันจะไม่เริ่มโจมตีก่อน มันจะยืนสตันโง่ๆอยู่นะครับ เป้าหมายหลักๆคือเคลียร์ให้ไวที่สุดนะ สมกับชื่อด่านเลยนะครับ <laughs> เราเป็นเจ้าหน้าที่ไง ต้องมาเก็บกวาดสนามนะ อ่า ก็เคลียร์ให้หมดนะครับ เคลียร์ให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ภารกิจท้าทายอยู่ที่ หนึ่งร้อย วินาที
指示に従う。前進。
移動します。許さないんだから。私の怒りの弾丸を食らえ。全部焼き付けてしまう。私、もう怒ったんだから。
休んでいる暇などないぞ。
移動します。
どう？
どいたどいた。
これでとどめだ。
してやる。こんな。
移動する。ありがとう。感謝する。
アイスおごらなきゃいけなくなったじゃん。
的を打つように緻密に。
あなたたちのせいだよ。
逃げても無駄だ。
私、もう怒ったんだから。ただじゃおかないんだから。痛いの痛いの？
ありがとう。感謝する。
飛んでけ。
私の怒りの弾丸を食らえ。恨みはないけど覚悟して。
私一人でも十分だ。
ต่อไปด่านที่สี่นะครับ เลเวลแนะนำอยู่ที่ แปดสิบสาม ข้อมูลศัตรูก็จะมีครบทุกสีเลยนะ อ่า แต่ว่าตัวสีแดงเนี่ยมันจะไปปนกับ จุดสีเหลืองหรือสีฟ้า คือเราไม่ได้เข้าไปเล่น เรากดข้ามการต่อสู้ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไม่รู้ว่าตำแหน่งของเกราะแดงหรือเกราะ เบาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งไอจุดที่มันแสดงให้เนี่ยหลักๆจะเป็นจุดเหลืองกับจุดฟ้านะครับ ภารกิจท้าทายก็อยู่ที่ ห้า เทิร์นกับภายใน สองร้อยสี่สิบ วินาที สำหรับด่านสี่นะครับก็ถือว่าค่อนข้างวุ่นวายนะ เพราะว่าแมปมันค่อนข้างใหญ่ด้วย แล้วก็ มีทั้งวาร์ปมีทั้งเปิดพื้นค่อนข้างยากเลยนะครับ โอเคสำหรับสามดาวก็ให้เคลียร์ทั้งหมดนะ ก็เดินตามนี้นะครับ เอามุสกิเนี่ยอยู่ด้านซ้ายล่าง ด้านขวากับด้านบนจะเป็นสีเหลืองนะครับ โดยที่ทีมด้านขวาของเราเนี่ยจะเป็นตัวที่เข้าไปสู้บอสนะ อ่า โอเค มาเดินกัน อย่างแรกเลย ทีมด้านบนก็เดิน ที่วาร์ปแต่ยังไม่ต้องวาร์ปก่อนนะครับ เพราะเราไม่จำเป็นต้องสู้กับสีฟ้าด้วยทีมเหลือง ทีมสีเหลืองด้านขวาก็เช่นกัน ขอเรียกเป็นทีมอีโอริแล้วกันนะครับ เดินมาที่วาร์ปแล้วก็ไม่ต้องวาร์ปก่อน ต่อมาทีมมุสกิก็เดินขึ้นไป ต่อมาให้ใช้ทีมมุสกิเดินขึ้นมาเหยียบพื้นก่อนนะครับ ทีมสีฟ้าของมันจะได้มาสู้กับทีมมุสกิ โอเค จากนั้นเอาทีมโนโนมิ วาร์ปแล้วก็ทำการเดินมาที่พื้นแตกนะครับ ทีมอิโอริก็วาร์ปไปแล้วก็เดินไปเปิดพื้นด้านล่าง ไม่ใช่ด้านล่างสิด้านด้านข้างเออ จากนั้นให้ทีมมุสกิ ทำการเดินไปด้านหน้าก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาทีมโนโนมิสลับ แล้วก็เดินต่อนะครับ ทีมอิโอริก็เดินขึ้นวาร์ปไป แต่ก็ยังไม่ต้องวาร์ปก่อน เช่นเดิม ทีมโนโนมิก็เดินลงไปต่อเลยนะครับ ส่วนทีมมุสกิก็ทำการเดินขึ้นไปสู้เลย เพราะว่าเราต้องเปิดพื้นด้านล่างอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อีกช่องหนึ่ง จากนั้นให้ทีมอิโอริทำการวาร์ปแล้วก็เดินลงมาช่องที่เพิ่งเปิดนะครับ ต่อมาให้เอาทีมโนโนมิเนี่ยมาเดินที่ช่องนี้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ทำการสลับ แล้วก็ให้อิโอริ เข้าไปหน้าบอส ทันทีนะครับ สุดท้ายทีมมุสกิทำการวาร์ปไป เท่านี้ก็เคลียร์ภายในห้า turn แล้วก็เก็บศัตรูทุกตัวเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ภายใน สองร้อยสี่สิบ วินาทีนะครับ ก็เล่นแค่สองทีมพอนะ แล้วก็เล่นแค่ฝั่งซ้ายด้วยนะครับ หลักๆเลยเราจะสู้อยู่แค่สามตัวก็คือตรงกลางสามตัวนะครับ โอเค สองตำแหน่ง ด้านซ้ายทั้งหมดตรงนี้เราสามารถสลับทีมกันได้เลยนะ ขอแค่เปิดพื้น ที่เชื่อมไปกับห้องบอสแค่จุดเดียวก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็คือจุดตรงนี้ ไปเริ่มกัน ตรงนี้ก็ใช้วิธีเดิม นะครับ ยืนรอหน้าวาร์ป มุสกิก็เดินต่อไป จากนั้นให้มุสกิเดินขึ้นไปก่อน เพื่อเปิดพื้นเข้าวาร์ปบอสนะครับ แล้วก็เอาอิโอริเนี่ย มายืน แล้วก็ เดินมาที่ช่องช่องแตก ต่อไปก็ให้มุสกิเนี่ยเดินนำหน้าเพื่อที่ว่าจะได้สลับตำแหน่งกัน นะครับ จากนั้นก็เอาทีมอิโอริเนี่ยค่อยๆเดินเข้าห้องบอสไปเลยนะ ก็เป็นอันจบ นะครับ ด่านสุดท้ายนะครับก็แนะนำที่เลเวล แปดสิบสาม นะ ข้อมูลศัตรูก็จะเป็นเกราะเหลืองทั้งหมดนะครับ โดยที่ว่า เราจะต้องพังตัวหุ่น ไอเชเชียแคทนี่ก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ไปทำลายตัวบอสที่เป็นหุ่นล้ำยุคนี้ได้ อ่า แล้วก็ฝั่งเราจะมีตัวหุ่นเปโลโลยักษ์คอย อ่าล่อเป้าให้ฝั่งนู้นยิงอยู่นะครับ นั่นหมายความว่าเราต้องแข่งกับเวลา โดยที่ว่าเราต้องพังหุ่นไอตัวตุ๊กตาแมวเนี่ยให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ รวมถึงขัดขวางหุ่นล้ำยุคไม่ให้มันออก skill ใส่เรานะครับ ประมาณนี้ ภารกิจท้าทายก็อยู่ที่ เก้าสิบ วินาที
こっち、準備して。
ด่านนี้ต้องขอพูดเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ โดยอย่างแรกเลย ตัวหุ่นล้ำยุคเนี่ยที่เป็นบอส เราจะยิงไม่เข้าเลยแม้แต่นิดเดียว จนกว่าตุ๊กตาแมวที่นักเรียนเรายิงอยู่เนี่ยจะพัง นะครับ แล้วก็ บอสจะหันมา skill เรื่อยๆ ซึ่งเราจะต้องทำการเพิ่มเกียรติ ซี ซี ก็คือ stun ใส่บอสนั่นแหละ
これで痛みが
โดยเวลารวมแล้วต้องเกิน เก้า วินาที โดยที่ว่าถ้าหากเราข้ามช่วงไป ตัวเกียรตินี้จะค่อยๆลดลงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าใครใช้ สอง ตัวขึ้นไปก็แนะนำว่าให้กดใช้ skill พร้อมกัน จะคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ หรือถ้าใครมี G Hero ก็ตู้มเดียวพอ อ่า แล้วก็อย่าลืมฮิวเปโลโลยักษ์นั้นด้วย เพราะเปโลโลยักษ์นั้นคอยช่วยเราอยู่นะครับ
これで時間が稼げるよ。飛んでいけ。君たちにプレゼント。
痛い弾けろ。外さない。
私の芸術魂は止められない。
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับด่าน challenge ทั้ง ห้า ด่านด้วยกัน ก็ถือว่าหินพอสมควรเลยนะสำหรับรอบนี้ คนที่ตัวละครไม่ค่อยพร้อม ก็น่าจะไม่สามารถเคลียร์ด่าน ห้า ได้นะครับ หรือใครมีวิธีอื่นก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะ เดี๋ยวผมจะไปตอบนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะมีวิธีอื่นไหมนอกจากการ stun ตัวหุ่นยักษ์นั่น แล้วก็คอยฮิวยื้อเปโลโลยักษ์ นะครับ ส่วนด่านสี่นี้แอบเซ็งตรงที่ว่า ตอนทำสามดาวมันใช้เวลานานเกินไปนะครับ ยังดีที่ตอนด่านจับเวลาเนี่ยมันยัง เดินไม่กี่ก้าวนะครับ คือใช้เวลาไม่เยอะกับการคิดประมาณนี้นะ ส่วนด่านสาม ก็หวั่นๆอยู่คิดว่าจะต้องสู้กับตัว รถหุ้มเกราะที่อึดระดับหนึ่ง แต่ก็ถือว่าเป็นด่าน damage check แล้วกันนะครับ เพราะว่าเราต้องเคลียร์ลูกน้องแล้วก็ทำเวลาเพื่อให้ผ่านภารกิจจับเวลานะครับ ด่านสองกับด่านหนึ่งขอไม่พูดถึงแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นด่านที่ สำหรับผู้เล่นใหม่ได้ challenge ด้วยนะครับ แต่ก็แอบตกใจเมกุนะที่โผล่มาในด่านหนึ่ง <laughs> คือ กด skill ไปก็ใส่ไม่ได้ นักเรียนยิงใส่ก็ขึ้นอีมูเรียบร้อย โอเค ไม่ยิงก็ได้วิ่งดีกว่า <laughs> ประมาณนั้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย